จะมีตรงขอบๆตรงบ่อน้ำนะฮะส่วนอดิบาลันเนี่ยรู้สึกจะเป็นขอบล่างๆขวาหน่อยนะครับวิธีการตกปลานะครับผมคุณก็มีเบ็ดไว้ในตัวนะครับ quest เนี่ยมันบอกว่าให้ตก 15 นาที 3 ครั้งและ 1 ชั่วโมง 1 ครั้งนะครับซึ่งสุทธิแล้วเนี่ยคุณจะใช้เบ็ดทั้งหมด 13 อัน ในการตก 15 นาทีเนี่ยใช้เบ็ด 1 อัน 1 ชั่วโมงใช้เบ็ด 10 อันนะครับผมก็ 13 อันนะครับตกให้ครบตกครบปุ๊บก็ส่ง quest ได้นะครับผมก็เป็นอันจบ quest 50 นะครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมในการตกปลา 1 ชั่วโมงเนี่ยคุณมีโอกาสได้ตัวหมวก 2 ปีด้วยนะครับผมซึ่งเผื่อใครโชคดีเนี่ยก็ได้หมวกไปเลยไม่ต้องไปหาการ์ดฟ้าโคตรดีนะครับตกมาหลายวันแล้วยังไม่ได้หมวกเลย ได้แต่ปลาเต็มไปหมดนะฮะอ่ะต่อมา quest level 60นะครับผม quest level 60เนี่ยก็เหมือนกันก็คือรับ quest ที่โนเกียใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับผมให้คุณมาที่เมืองอเมริกาเช่นกัน และออกทางด้านซ้ายมือกลางๆแบบนี้นะฮะ เนี่ยเห็นสมาคมพ่อค้าด้านล่างไหมสมาคมพ่อค้าที่เราเปลี่ยนพ่อค้า แล้วคุณเดินขึ้นมาหน่อยเลาะขอบกำแพงขึ้นมากลางๆ map นะครับผมคุณจะเห็น NPC ตรงนี้ครับผม Gipsy Hairdresser นะครับผม NPC ตรงนี้เนี่ยเป็น NPC ที่เอาไว้สุ่มทรงผมเพื่อผ่าน quest 60 นะครับผมก็รับ quest ก่อนแล้วกดคุยกับเขานะครับ นี่เลือกข้อ 2 นะครับผม มันจะจ่ายเงินอยู่ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 200,000 เซนนี่นะครับผมเพื่อสุ่มเปลี่ยนทรงผมนะครับ เมื่อเปลี่ยนทรงผมเสร็จปั๊บ คุณก็ค่อยคุยกับโทรศัพท์โลเกียเพื่อส่ง quest นะครับอ่ะ quest 60นี่ง่ายมากจ่ายตังค์จบนะครับ ไม่ต้องใช้เวลาด้วยนะฮะ200,000นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ต่อมา quest level 70 นะครับผม อันนี้แหละครับที่เขากล่าวขานกันว่า หาเงินทำโล่นะ เพราะว่าวิธีการทำ quest ของเลเวล70เนี่ยมันค่อนข้างหนักหนาสาหัสสากรรจ์ทีเดียวนะครับผม นั่นก็คือคุณต้องแลกแหวนในตัวแหวนทองมาก่อนนะไม่ว่าจะเป็น Attack หรือ Attack ก็ตามนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ห้องนะครับผม จากนั้นนะครับเลี้ยวออกด้านซ้ายมือเลยนะครับ คุณจะเจอ NPC ที่ชื่อว่า Golden Enchanter นะครับผม NPC ตัวนี้นะครับผมมีหน้าที่ในการออฟแหวนหรือว่าตีบวกของทองทั้งหลายนะครับผมซึ่งถ้าตีบวกของทองเนี่ยจะเป็นตีบวก100%แต่ว่าใช้เหรียญ arcade กับใช้ตังค์นะครับ ส่วนตัวออฟแหวนนะครับผมมันจะออฟได้ 2 ระดับนะครับผมก็คือออฟธรรมดากับออฟพิเศษนะครับ ระดับแรกนะครับก็คือออฟเม็ดที่ 4 ตรงนี้นะครับผมอันที่ผมเป็น Fighting Spirit เนี่ยอันนี้คือ ออฟที่4นะครับผมกับอีกออฟหนึ่งก็คือเม็ดที่ 3 ตรงนี้นะครับซึ่งออฟที่3นี่แหละเราต้องออฟให้ติดนะครับผมมันถึงจะผ่าน quest ของเลเวล70 นะครับผมในการออฟนะครับให้คุยกับ NPC นะครับผมแล้วก็กดอัปเกรดอุปกรณ์ทองนะครับอ่ะอย่างเราเนี่ยออฟตัว Golden Attack Set ใช่ไหมครับผมก็กดไปนะครับผมเลือก Golden Attack Ring นะฮะ เขาก็จะบอกวัตถุดิบมานะครับผมวัตถุดิบเนี่ยก็ตามตารางนี้เลยนะครับ ขั้นที่1นะครับผมโอกาสสำเร็จ 96%นะครับผมก็เรียกได้ว่าติดแน่ๆนะครับผมก็จะใช้ Arcade Coin เนี่ยจำนวน 8 เหรียญนะครับอีลูและโอลิอย่างละ 2 อันนะครับกับเงินอีกประมาณ 300,000นะครับในการออฟขั้นที่ 1 ของช่อง 4 นะครับ แล้วก็มีขั้น 2 ขั้น 3 ขั้น 4 นะครับผมแต่ขั้น 2 ขั้น 3 ขั้น 4 เนี่ยก็คือไม่ได้เกี่ยวกับ quest เราแล้วนะครับ เป็น กดเอามันนะครับผมหรือว่าถ้าเงินเหลือๆก็จะมากดก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือด้านบรรทัดล่างสุดเห็นไหมครับที่มันเขียนว่า off พิเศษนะครับผม off พิเศษตรงนี้นะผมมันจะ off ช่องที่3นะครับโอกาสสำเร็จ 20% นะครับในการ off แต่ละครั้งเนี่ยคุณจะใช้โอลิ10 อันฮีรู10 อันเงินอีก2 ล้านนะฮะแล้วก็ arcade coin 1เหรียญนะครับผมซึ่งนั่นแหละครับก็เรียกง่ายๆว่าคลิกละประมาณ3ล้านกว่าเซนดี้นะครับผมในการ off ช่องที่3นะฮะโอกาสติด 20% นะครับผมถ้าคุณ off ผ่านนะฮะ คุณก็จะมีประดับที่มี2 option นะครับผมก็คือ off 3 off 4นะฮะ แล้วก็ส่ง quest ได้เลยครับผมจบนะครับผมคุณก็จะได้ตัว โล่นะครับผม Shadow โล่มานะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็น quest ที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์ทีเดียวนะครับหลักการง่ายๆนะคุณ off แค่2ครั้งนะครับผมครั้งแรก off แบบธรรมดานะครับเนี่ย Golden Attack Set ใช่ไหมครับกด Golden Attack Link นะฮะนี่แล้วก็เลือก off ทั่วไป off ทั่วไปมันคือ1 2 3นะครับผมก็กดทั่วไปปั๊บ มันก็มีให้เลือกนะครับผมคุณเลือกได้นะอย่างผมเนี่ยเลือก Fighting Spirit มานะผมซึ่งเป็น off โจมตีใช่ไหมถ้าใครเป็นสายเวท off Spell นะครับ หรือว่าถ้าใครเป็นสายตีไกลก็ off เป็น Expert Archer อะไรพวกนี้นะผมเนี่ยเพิ่มเลือดเพิ่ม Critical อะไรพวกนี้นะผมFatal ก็โอเคนะถ้าเล่นสายคีนะครับผม นี่คือ off ธรรมดาใช่ไหมครับของช่องที่4ซึ่ง เชื่อว่าติดแหละนะครับผม 96% ใครก็ติดแหละนะครับผมส่วนวิธีการ off พิเศษนะผมก็กดเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเลือกแหวนมานะครับ แล้วก็เลือกเป็นอัปเกรดพิเศษนะครับผม ซึ่งอัปเกรดพิเศษเนี่ยก็เลือกได้เช่นกันนะครับก็ถ้าเป็นกายภาพก็เป็น Attack 2% นะครับผมถ้าเป็นเวทมนต์ก็เป็น M Attack 2% เป็นตีไกลเนี่ยมันได้เป็น Attack Delay ก็คือ APD นะครับ APD 1แต่ไม่แน่ใจว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ APD ตรงนี้นะครับแล้วก็มี off เพิ่มเลือดกับเพิ่ม Critical ด้วยนะครับผมก็โชคดีนะครับทุกคน off ทีละ3.4 ล้านนะครับเป็นขั้นต่ำนะฮะ เพราะตีราคาอีลูที่ก้อนละ 70K นะครับผมก็สู้ๆนะครับผมใครอยากได้โล่ดูด SP นะครับของมันต้องมีสำหรับสาย skill นะฮะอ๋อแล้วก็แหวนพวกนี้นะผม off ไม่ติดไม่เป็นไรนะครับผมถ้าเป็น off ช่อง3เนี่ยไม่ติดก็แค่วัตถุดิบหายแหวนยังอยู่นะครับแต่ถ้าเป็น off ช่อง4ขั้นที่1 2 3 4เนี่ยถ้า off ไม่ติดมันก็จะลดขั้นลงนะครับแต่ต่ำสุดก็คือติดอยู่แค่1นะครับเมื่อคุณ off เสร็จคุณก็ส่ง quest แล้วผมก็ดีใจด้วยนะครับ คุณผ่านมาครึ่งทางแล้วนะฮะ มันเป็นทางที่ยากที่สุดแล้วล่ะไอ้ quest 70เนี่ยนะครับต่อมา quest level 80นะครับ quest level 80เนี่ยก็รับ quest มาแล้วคุณเข้ามาที่ห้อง arcade นั่นแหละขึ้นไปที่มุมขวาบนนะครับ มุมขวาบนเนี่ยมันจะมีดัน